ครับผมมี เพื่อนๆนะครับโทรมาสอบถาม ไลน์มาสอบถามนะครับว่าใน พื้นที่ของกทมนะครับเต้าหู้ผมมี เข้าไปขายหรือจำหน่ายที่ตลาดไหนบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับที่มีจำหน่ายรับไปทอดนะครับทั้งทอดขายแล้วก็ขายแบบยังไม่ทอดนะครับเต้าหู้สดนะครับก็มีร้าน ก๋วยเตี๋ยวเปลวตลาดห้วยขวางนะครับร้านพี่เปลวเขาจะรับเต้าหู้ผมไป ทอดขายแล้วก็แบ่งขายเป็นเวลานานหลายปีแล้วครับถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจก็ เปิด Google Map ครับแล้วก็ไป ที่ตลาดห้วยขวางได้เลยครับ วันนี้ผมทำ เมนูเต้าหู้ทอดครับเพื่อตรวจสอบเพื่อเช็คคุณภาพสินค้าครับก่อนที่จะ ขายให้ลูกค้าครับก็ทำ ตรวจสอบกันเรื่อยครับทอดกินน้ำเต้าหู้บ้างทอดเต้าหู้บ้างครับก็ทำเมนูอื่นบ้างก็มีครับผัดผัก เอาไปทำ ชาบูทำพะโล้ทำได้หลายเมนูครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ เท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ